สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับผม วันนี้ก็จะไม่มา พูดถึงเรื่องสินค้าให้เยอะแยะมากมาย ก็ ก่อนอื่นก็จะ ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ Happy New Year 2026 สวัสดีปี 2569 ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่าน ผู้ชมและครอบครัวจง พบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและก็ตลอดไป สำหรับวันนี้ก็จะมาชวนคุยเพิ่มเติม ถึงเรื่อง ความรู้เรื่อง Bluetooth ซึ่ง ทุกวันนี้ก็จะอยู่ใน ตัวของสินค้า หลายๆรุ่น โดยเฉพาะเรื่องของ ระบบเสียง ก็เดี๋ยวพากันไปดูเลยครับ Bluetooth จริงๆก็มีมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งแหละ ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นด้วย1 1 2 3 4 แต่รุ่นก่อนหน้านั้นน่าจะไม่ขอพูดถึงเพราะว่าเป็น Bluetooth ยุคเก่าๆ บางรุ่นก็เลิก ใช้ไปแล้วก็มี ก็จะมาพูดถึงยุคปัจจุบัน ยุค พัฒนา ยุคปรับปรุงใหม่ ก็เป็น Bluetooth 5.0 ครับ 5.0 เริ่มต้น 5.0 ขึ้นไปก็ ระยะ เขาพัฒนาเรื่องระยะ การส่งสัญญาณไอ้ 240 เมตรเนี่ย ยังไม่ใช่การใช้งานนะครับ เป็นแค่ทางเทคโนโลยีเฉยๆ เป็นเรื่องหลักการว่าสามารถทำให้ได้ไกลถึง 240 เมตรได้ แต่จริงๆก็ไม่ได้หรอกครับ Bluetooth ก็เหมือนกับ Wi-Fi ก็อยู่ประมาณ 10 เมตร ประมาณ 10 เมตรขึ้นไป 10 10 20 30 ที่เรา ช่วงเราใช้งานกันจริงๆนะฮะก็ประมาณนี้ ไกลสุดแบบ BLE อันนี้ย่อมาจาก Bluetooth Low Energy ก็คือใช้ พลังงานน้อยฮะ แล้วก็มีความเร็วสูงขึ้น แล้วก็ 5.1 5.1 นี้ก็มีเพิ่ม Direction Finding ก็ระบุตำแหน่งแล้วก็ทิศทาง อันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญ แต่สำคัญมากคือตรงนี้ครับ 5.2 รองรับ LE Audio LC3 Codec Multi Stream Audio ตัวนี้แหละนี่สำคัญต่อ เราทั้งหลายที่อยู่ในระบบเสียง ตัว LE Audio นี่คือเหมือนกัน Low Energy ก็คือใช้พลังงานน้อย ก็คือพัฒนาให้ เหมือนกับโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็ เครื่องรับ Bluetooth ของ JBL ต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็ใช้พลังงานน้อยลง ใช้พลังงานน้อยลงก็ ทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น LC3 นี่คือเรื่องของเสียงเป็นการ อะไรเข้ารหัสเสียงโคเด็ก ก็ทำให้เสียงดีขึ้น แล้วก็ การฟังก็ลื่นหูมากขึ้น Multi Stream Audio อันนี้ก็ จะเป็น ใช้งาน ได้หลากหลายชิ้นขึ้นไม่ใช่จะมีแค่ ชิ้นเดียว Multi Stream ก็หลายชิ้นขึ้น 5.3 ปรับปรุงความเสถียร การจัดการพลังงาน การจัดการพลังงานให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น 5.4 คือล่าสุดเลยเพิ่ม PAWR อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราละเกี่ยวกับ งานโฆษณา พวก วิทยุ ทีวีออกทีวีหลายๆเครื่องออกวิทยุออกเสียงหลายๆ อุปกรณ์อะไรประมาณนั้นแหละ เช่นโฆษณาป้ายโฆษณาอะไรพวกนี้แหละที่ใช้งานได้ ให้หลายชิ้นขึ้น แล้วก็ IoT นี่กับป้ายราคาอิเล็กทรอนิกส์ฮะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับระบบเสียงสักเท่าไหร่ก็เป็นงานโฆษณาไป แล้วก็รุ่นใหม่รุ่นเก่ามีสามารถใช้งานร่วมกันได้แต่ว่าข้อจำกัดก็คือจะต้อง รุ่นเก่าใช้งานร่วมกันได้แต่ว่าต้องใช้คุณสมบัติของรุ่นเก่า ทีนี้ก็มาดูคำศัพท์ที่มักพบในสเปคของลำโพง Bluetooth ครับ ก็จะมี TWS True Wireless Stereo แล้วก็ Auracast ตัว TWS เนี่ยจับคู่ลำโพง2 ตู้เพื่อเล่นระบบ สเตอริโอ ก็ ซื้อมาตัวเดียวแล้วยังเสียงดังไม่พอก็ไปซื้อมาอีกตู้หนึ่งก็แต่ต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะที่ จับคู่กันได้ แล้วก็ Auracast นี่ก็คือการเชื่อมต่อลำโพงมากกว่า2ตู้โดยผ่านแอปซึ่งมีไม่ทุกรุ่น อันนี้ก็คือสามารถ เชื่อมต่อกันได้เยอะมากกว่า2ตู้แต่แล้วก็ไม่ระบุเลยนะว่าจะเป็นต้องเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าต้องมีตัวนี้ Auracast ก็เชื่อมต่อกันได้ ก็เปรียบเสมือนคงเปรียบเสมือนตัว วงจรปิดนะฮะวงจรปิดก็จะมีคำว่า on WIP on WIP นี่ก็ไม่เกี่ยงเลย ไม่เกี่ยง ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรขอให้มีชื่อ ให้มีคำว่า on WIP นี่แหละ ก็ ต่อได้ทุกกล้องทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อันนี้ก็เหมือนกัน Auracast Auracast นี่เป็น เทคโนโลยีของ Bluetooth เขา ก็ไม่ใช่แอปหรอก แต่ว่าถ้ามีระบุที่ลำโพงตัวไหน ตัวนั้นก็คือสามารถ จะต่อได้ต่อใช้ร่วมกันได้เลย แล้วก็ มีส่วนมากก็จะมี แต่ว่าต้องดูด้วยนะต้องมีตัวนี้ LE Audio LC3 Codec เนี่ย ตัวนี้แหละที่คือตัวสำคัญเลย ก็ ถามทีนี้ต่อไปก็จะเป็น ไปดูของ JBL ว่ารุ่นใดบ้าง มี Version Bluetooth รุ่นใดบ้าง แล้วก็มี TWS หรือ Auracast ทุกรุ่นไหม นี่แหละครับ Party Box ก็จะมี อย่าง Party Box 720 ในรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา 720 กับ 520 นี่ก็จะมีเป็น Version 5.4 รุ่นปัจจุบัน เขามี Auracast ก็คือต่อลำโพงได้เยอะมากกว่า 2 ตัว TWS นะมี TWS เนี่ยมีทุกรุ่นเลยของParty Box ถึงแม้ว่าจะเป็นอันนี้ On the Go เนี่ยถึงแม้จะเป็นรุ่น Version 4.1 ก็ยังมี ก็คือ เชื่อมต่อลำโพง ตัว On the Go คือรุ่นเดียวกัน 2 ตู้เข้าด้วยกัน ส่วน 720 520 นี่ก็ Auracast มี แล้วก็ TWS มี ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน 5 Encore Essential 2 Bluetooth ก็เป็น Version 5.4 Auracast มี TWS มี แล้วก็วัตต์ก็ตามนี้ครับ ตามนี้อย่างเช่น 720 นี่เยอะหน่อยนะ 800 วัตต์ 520 นี่ก็ 400 วัตต์ Encore Essential 2 นี่ก็จะมี 100 วัตต์ Encore 2 Encore 2 ก็ Version 5.4 เหมือนกัน Auracast มี TWS มี วัตต์ก็ 100 แล้วก็ Encore 5 Encore ก็เป็นเวอร์ 5.1 Version 5.1 ของ Bluetooth ไม่มี Auracast แต่ TWS มีวัตต์ก็ 100 ส่วนราคาก็ ท่านผู้ชมก็ดูจากตัวนี้นะครับ ราคา เป็นราคาเดียว แล้วก็เป็นราคาจากผู้นำเข้า บริษัทมหาจักร Encore 5.1 ไม่มี Auracast มี TWS วัตต์ 100 ราคาก็ 25,000 เหลือ 15,000 ตัว 710 ก็เป็น Version 5.1 Auracast ไม่มี TWS มีวัตต์ 800 ราคาปกติ 48,000 ราคาพิเศษก็ 31,255 บาท Partybox Club 120 Version Bluetooth 5.4 มี Auracast มี TWS วัตต์ 160 วัตต์ ราคาปกติ 27,000 บาท ราคาพิเศษก็ 17,000 กับ 10 บาท Stage 320 Bluetooth Version 5.4 แล้วก็มี Auracast มี TWS วัตต์ 240 วัตต์ แล้วก็ตัว Bluetooth ไม่ใช่ราคา 36,000 ปกติ ราคาพิเศษก็ 23,310 บาท On the Go Version 4.1 นี่เก่าแก่มากเลย ไม่มีตัว Auracast แต่ก็มี TWS แล้วก็วัตต์ 100 ราคาปกติ 26,000 ราคาพิเศษ 9,900 Encore Essential Bluetooth Version 5.1 Auracast ไม่มี แล้วก็มีTWS วัตต์ก็ 100 ราคาปกติ 20,000 นะครับ พิเศษก็ 9,900 บาท Ultimate นี่ Version ของเขาก็จะเป็น Bluetooth 5.3 ไม่มี Auracast มี TWS วัตต์ 100 เป็น 1,100 วัตต์ ราคาปกติก็ 90,000 ราคาพิเศษก็ 59,900 ตัวนี้ก็จะไม่มีตัว Auracast แต่ว่าเขาจะมีตัวนี้เข้ามาแทน Dolby Atmos Dolby Atmos นี่ก็คือเป็นเสียงรอบทิศทาง ก็ลำโพงตัวเดียวนะจะเป็น Dolby Atmos จริงๆก็คงไม่ใช่ เพราะ Dolby Atmos จริงๆก็ต้องเป็นมีลำโพง 5.1.2 5.1 7.1 อะไรประมาณนี้แหละ คือต้องมีซับด้วยมีลำโพงบนเพดานลำโพงข้างลำโพงอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจำลองออกมาเป็น Dolby Atmos ก็มีก็เสียงก็คงจะเป็นรอบทิศทางอยู่ เป็นมันจะมีตัวชิปที่ว่าจะใช้ทำในตัวนี้ Dolby Atmos แล้วก็มีเป็นรู้สึกว่า เป็นมันตัวนี้ Multi Stream Audio ซึ่งไม่ใช่ Auracast นะ 5.3 นี่ไม่ใช่ Auracast ตัวนี้เป็น Multi Stream Audio ก็คือต่อลำโพงได้หลายตัวเช่นกัน ก็บริษัทเอเวนเบเทอร์จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้นะฮะก็มี โซเชียลมีเดียก็ฝากด้วยกันละกันตามนี้เอาวันนี้ก็จะไม่มาขอ โฆษณาสินค้าให้ เยอะแยะเพื่อที่จะไปรบกวนเวลาพักผ่อนของท่านผู้ชมก็ถ้าท่านผู้ชมชม วิดีโอนี้แล้ว ชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยครับ